สวัสดีครับเพื่อนๆครั
เพื่อนๆครั
บ
บ
ครับผม วันนี้นะครับผมน้ำไนล์ แฟมิลี่ก็จะมาทำการทำว่าวปักกระเป้านะครับผม
นี่ เวลาหัวเวลา
ใช่ครับเราก็จะมีไม้ไผ่มาสองอันนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุตามจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะฮะก็คือจะเป็นไม้ไผ่มาสองอัน พร้อมด้วยเชือกที่เราจะทำการไว้ชักตัวว่าวนะครับผม ซึ่งเราเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วในบ้านนะครับผมที่ซื้อมาก็แค่เชือกนะครับสองแขนแขนละสิบห้าบาทนะครับผมครับผมเดี๋ยวเราก่อนอื่นนะครับ เริ่มต้นจากการที่ว่าเราต้องมา เอาเชือกในขวดเนี่ยครับมาม้วนใส่ขวดก่อนนะครับผม อันดับแรกเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้เชือกในการมัดโครงว่าวด้วยนะครับ โดยปกติแล้วฤดูในการเล่นว่าวนะครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนมีนาถึงเดือนเมษายนนะครับเพื่อนๆ ช่วงนั้นนะครับ ก็ปกติก็ก็จะมีลมว่าวพัดผ่านนะครับ เรียกว่าเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียง
มันไม่แข็งแรง
เฉียงเหนือ อ่าพัดผ่านเออเฉียงเหนือเฉียงใต้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับลืมหรือว่าเรียกกันว่าเป็นลมว่าวนะครับ แต่ช่วงนี้ครับที่เราทำว่าวกันอยู่เนี่ยจะเป็นหน้าฝนนะครับผมแต่ถ้ามีลมอ่ะเราก็สามารถ หาที่โล่งๆนะครับ เล่นได้นะครับผม เชือกเนี่ยเราต้องแกะให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะ
มันนกอะไรอ่ะ อ๋อ
ถ้าเราแกะไม่ดีนะครับ
ที่บอกแล้วนกอีซี
เชือกถ้าเราแกะไม่ดีมันจะยุ่งนะครับผมมันก็มันก็จะทำให้เรา เอาออกมายากนะครับ ต้องระวัง ขั้นตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง นี่ครับต้องใช้แบบนี้ชึง นะ
นี่เหรอ
ใช่ครับ ต้องดูว่าปลายมันอยู่ข้างไหน เชือกพวกนี้เราก็หาซื้อตามไปซื้อมานะครับ ก็จะซื้อจากร้านที่เขาขายวัสดุในการจับปลานะครับ คือจริงๆแล้วเชือกอันนี้ครับเขาจะใช้ไปถักอวนนะครับ หรือว่าซ่อมอวนที่ว่าขาดนะครับหรือเราก็ต้อง
ไป
ม้วนเชือกเข้าไป ในในตัวนี้ก่อนนะครับ
โอ้ชนเลยชนเลย
ในกระป๋องก่อนนะครับ ม้วนออกมาอย่างนี้นะครับ
อืม เออว่าวไม่ใช่ว่าวอ่ะ
อืม
ทำไมทำว่าวแบบนี้
ติดอะเดี๋ยวแป๊บ
อ่ะแต่ว่าวแบบนี้เหรอ ฮะ
ใช่
ทำไมทำไมทำไมแต่ว่าขวดน้ำเหรอ
อืม ใช่ครับเราต้องเอาเชือกออกมาจากไอ้ขดเชือกก่อนนะครับ
เออคุณน้านายทำอะไรแบบนี้ล่ะ
<laughs>
ถ้าไม่มีขวดเราว่าวปิวไปตรงอื่นสิ
ใช่เราต้องม้วนเชือกก่อนครับ เราต้องม้วนเชือกจาก เราไม่สามารถที่ใช้เชือกในขดแบบนี้ไปเล่นว่าวได้ครับ เราต้องเอาเชือกออกมาก่อนนะครับ
โอ้น้องแท้
ประมาณประมาณหนึ่งพันเมตรนะครับ ต่อหนึ่งขดเนี่ยครับ ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเมตร โอเคนะครับ นี่เราเชือกออกมา ประมาณหนึ่งเข็ดก่อนนะครับผมหนึ่งขดนะครับ ก่อน เราทำการทำโครงว่าวนะครับ เรากะประมาณ ดูจากตำแหน่งไม้แล้วน่าจะเอาสัก
ขอดูหน่อยดิ
ต้องกะตรงกลางนะครับ
แต่ทำไมเอาสีเหลืองไปก่อน
เพราะว่าถ้า
เอาสีเหลือง เอาสีเหลือง เอาสีเหลือง
ต้องกะตรงกลาง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าวว่าวจะขึ้นไหม
<laughs> ใช่ครับลองดูนะครับ คือตอนเด็กๆครับเคยเคยทำเล่นกันนะครับในตอนที่พ่อหนุ่ม อ่าประมาณสัก แปดเก้าขวบนะครับ คือด้วยความที่แบบว่าเป็นเด็กบ้านสวนนะครับก็ตัดไม้ตัดอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็ทำเล่นกันเองครับไม่เคยได้ซื้อนะครับว่าวนะครับแต่ว่า อ่าไม่ได้ทำมาประมาณสัก
จะไม่มีว่าวเหรอ
สามสามสิบกว่าปีได้ประมาณ หลายปีมากนะครับ
โอ้เฮ้
ตอนเด็กๆตั้งแต่แปดเก้าขวบก็ไม่ก็ไม่ได้ทำอีกเลย
เฮ้ย เอ้ ยทำอะไรวะ
อันนี้ก็ลองดูนะครับว่า
ไปเร็ว
ทำให้น้ำไนล์เล่น ทำให้พี่เจกับน้ำไนล์เล่นเนี่ยจะจะขึ้นไหม มาลุ้นกันเหมือนกันครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันด้วย
ใช่ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่านะ ไม่ได้ทำนานแล้วอ่ะ
น่าจะขึ้นแหละมันมันมันข้างบนเข้าไปข้างบนนั่นเหรอ
ต้องดูครับให้มัน ให้ตัว ของว่าวอยู่ในช่วงกึ่งกลางนะครับ เราจะเอาช่วงนี้เป็นกึ่งกลางนะครับเพื่อนๆช่วงข้อไม้ไผ่ตรงนี้ครับเป็นกึ่งกลางนะครับ
แต่ไม่ต้องช่วยช่วยไม่ต้องช่วย มันจะ มาดิ นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ไปอาบน้ำให้เสร็จก่อนเหรอ
นี้เราจะทำการ วัดซ้ายขวานะครับอันนี้จะเป็นเหมือนช่วงกลางนะครับแล้วก็ด้านขวาด้านซ้ายก็เหมือนเป็นช่วงปีกนะครับ เราก็วัดซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
ของเรื่องแจเดี๋ยวเนี่ย
ปึ๊บแล้วก็วัดมาอย่างนี้เลยครับปึ๊บน่ามันจะเท่ากันพอดีเราจะทำการวัดปีกนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับอันนี้คือสุดไม้แค่นี้นะครับฉะนั้นอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องให้เท่ากันนะครับปีกเพื่อความ balance นะครับว่ามันจะได้ไม่ส่ายนะครับผมเวลาเราชักว่าวขึ้นไปนะครับ
โอ้
ครับขนาดเราก็ต้องซ้ายขวาของปีกนะครับต้องเท่ากัน
ยใช่
นะครับเราก็วัดมาข้างนี้
เออ
เราตัดเลยนะครับ ตัดทำได้ครับ เมื่อเราได้ ปีกนะครับความยาวของปีกนะครับซ้ายขวานะครับให้เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเมื่อเท่ากันแล้วคราวนี้ เราก็ทำการเหลาสองข้างให้น้ำหนักเท่ากันนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ทิ้งเชือกไว้แบบนี้ก่อนเลย เพื่อความง่ายนะครับเดี๋ยวเราก็ ตัดไว้ก่อนก็ได้ตัดไว้เส้นหนึ่ง เราไว้ชั่งน้ำหนักนะครับ คือเราต้องเหลาให้น้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างนะครับอันนี้ยังไม่ได้เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับมันคือเราต้องเหลาให้จนกว่าสองข้างจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับผม เราก็ต้องให้แบบลมนิ่งๆแล้วก็เราการวัดเราตอนนี้นะครับ balance ไม่ได้นะเห็นไหมครับต้องเหลาอีกเยอะนะครับ
คุณพ่อเราจับให้
อันนี้เราเหลามาได้สักครู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลมนิ่งๆครับเดี๋ยวเราวัด
ไม่ใช่ไปหาเพื่อน ไปไหน
เออ
เขาไม่ได้ไป เขาไม่ได้ไปเมื่อกี้
นี่ balance เริ่มเริ่มใกล้ๆจะได้แล้วนะครับเพื่อนๆเออ
อาจุ
นี่ครับน้ำหนักจะต้องเท่ากันนะครับสองฝั่งนี้ความยาวต้องเท่ากันซ้ายขวาแล้วก็น้ำหนักก็จะต้องเท่ากันนะครับ
มันจะเช็ดหัวตรงนั้น
อันนี้น่าจะใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆโอเค
แต่อู้ผมเปียหมดแล้วนั่นเห็นไหม
อันนี้เราก็
เปียมาจับ
จะทำการ
ขอโทษโท
บั่นนี้ข้างๆหน่อยครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำการมัดเชือกนะครับ
ษ <coughs>
ตัวโครงว่าวนะครับ
เอาหัวโทษในหลาน
โอเค คราวนี้เราก็จะทำการ เหลาตัวว่าวนะครับอันนี้จะเป็นปีกนะครับตัวปีกอันนี้ตัวโครงตัว ตัวตัวโครงกลางนะครับ เราก็ต้อง เอาให้เท่ากันกับ เท่ากันกับตัวปีกเลยนะครับ
ที่ว่าทำอะไรหรอเนาะ
เป็นตัวว่าวนะครับอันนี้
มันใจไม่ได้หรอก มาทำประตูสิ
โอเคครับคราวนี้เราก็ ทำการเหลา
มา
ตัวกลางนะครับตัวตัวโครงกลางของว่าวนะครับ
อืม
อ่าอันนี้เราทำการ เหลาตัวโครงกลางของว่าวน่าจะใช้ได้แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะทำการ อ่ามามามัดติดกับโครงนะครับตัวปีกกับตัวตัวตัวโครงกลางนะครับ ให้อยู่ในช่วงเรากลับประมาณแล้วนะครับให้อยู่ในช่วง ความสวยงาม นะ ใช่ตัวก็จะใหญ่หน่อย <laughs> จะประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่า ปึ๊บปึ๊บเป็นของเป็นหัวมัน ให้ช่วงช่วงหัวว่าวครับให้ ปลายเรียวกันหน่อยครับตรงล่างก็จะจะใหญ่นิดหนึ่งเผื่อว่า อ่าให้มันถ่วงดุลกันเผื่อว่าไม่ต้องใส่หางยาวมากนะครับ พยายามให้ปีกอยู่ช่วงกลาง ช่วงกลางนะครับซ้ายขวาต้องเท่ากันนะ เอาครับตอนนี้ตอนนี้เรากำลังมัดโครงว่าวอยู่กันอยู่นะครับเพื่อนๆใช่
แล้วนะคะนี่ไม้แข็งแรงได้แล้ว
ใช่เราเราเสร็จแล้วก็เราก็ทำการเนี่ยครับทำการมัดตัว โครงมันนะครับ ต้องค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเราวัดซ้ายวัดขวาเราวัดน้ำหนักให้ดีๆนะครับเราก็จะไม่ต้องใส่หางวะยาวนะครับหรือไม่ก็ต้องไม่ต้องใส่แบบ เป็นริ้วด้านข้างอะไรเงี้ย
พ่อ
ครับผม นันดา ฝนวันนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆฝนตกก็คงเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับ ถ้าไม่หยุดวันนี้เราก็ไปวันอื่นได้ครับผม โอเคไหมครับ
หนูไม่เอาฝนตก หนูอยากเอาเช้าเช้า
ครับวันนี้เราหนีฝนจากข้างนอกเข้ามาทำด้านในกันต่อนะครับตอนนี้โครงว่าวเสร็จแล้วนะครับ นี่
ว่าวใหญ่มากเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
คุณพ่อทำไมมีว่าว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเนี้ย ปิงกลิ้ง
หมดแล้ว
แมงมุม
ยุ่งมาแล้วเนี่ยอ่า อันนี้เราทำโครงว่าวเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ
ใช่
คราวนี้เราก็จะทำการติดตัวว่าวนะครับผม อันนี้เราใช้ วัสดุที่เรามีในบ้านนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับก็คือถุงดำนะครับผม
มันน่าที่ไว้ทำอะไรอ่ะมันน่า
คือถุง
มันน่าที่ไว้ทำอะไรอ่ะ
ครับผม ครับอันนี้คือถุงดำครับคือจริงๆแล้วคือถุงขยะนะครับที่ทุกแทบทุกบ้านน่าจะมีกันอยู่นะครับผมอันนี้เรา อ่า ใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อข้างนอกนะครับผม เราจะทำการ
ฝนตกอยู่เลยเหรอ
ตัดถุงก่อนนะครับขึ้นมา
มันน่าฝนตกเหรอ
ครับผมข้างนอกฝนตกครับ เราต้อง
มันเล่นไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ครับเราทำการหนีจากข้างนอกเข้ามาทำว่าวต่อกันด้านในนะครับ
มันน่าทำไมไม่มีที่ไว้ถือตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เพื่อ ทำการตัดกันครับ ไกลคมมากเลย ทำไมไม่มาเล่นครับโหนี่ครับเพื่อนๆยุ่งหมดแล้วนะครับ หนึ่งคนนะครับได้ครับผม ยุ่งเหมือนน้ำนายเลยนะครับตอนนี้ อันนี้เราก็ทำการตัดนะครับ ตัดถุงครับผม ตัดถุงดำให้ เพื่อจะได้แปะกับตัวโครงว่าวได้นะครับ
เดี๋ยวนะ
หาองศาที่เราไม่ต้องตัดเยอะเกินไป นะครับ ส่วนด้านนี้เราก็จะไม่ต้องตัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำการจุดธูปนะครับเพื่อนๆครับผมจุดธูปแล้วก็ ขอให้ว่าวขึ้นนะครับโอ้ไม่ใช่
นี่ว่าละแวน
จุดธูปแล้วเราก็มานี่ครับเราใช้ธูปจิ้มครับผม จิ้มเพื่อจะใช้แทนกาวนะครับเพราะว่าเนื่องเป็น
เป็นร้อนร้อนเหรอ
เป็นถุงพลาสติกใช่ครับเราต้อง
ร้อนร้อนร้อนเหรอ
แบบนี้ ใช่ครับแบบนี้ครับผมเพื่อนๆมันก็จะเหมือนเป็นกาวเลยนะครับ
น้าหอมส่วนทายาทำเอง
เดี๋ยวครับอันนี้เราล็อกแค่ล็อกไปก่อน อันนี้เราล็อกไปก่อนนะครับพอประมาณเดี๋ยวเรามาจี้เพิ่มทีหลังนะครับ นี่เราก็ทำการตัดด้านอื่นๆต่อนะครับผม
เดี๋ยวไฟไหม้นะ
หืม
ไฟไหม้
ครับ
ไฟไหม้ที่บ้านอ่ะ
ใช่ครับ อาจจะทำก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับผม เดี๋ยวทำการตัดด้านนี้นะครับ เราก็ทำการจี้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ทูบจิ้มเป็นรูปุ๊บกดนะครับ จี้จิ้มเป็นรูปุ๊บกดครับผม อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ว่าว ว่าวถุงดำนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราทำการจี้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ รอยสาย จี้ตรงนี้สี่รูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้สองสองรูนะครับผม ครับผม
แต่แล้ว
อ๋อ ฝนก็หยุดแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> จะลองว่าทันเลยไหมครับไม่น่าจะทันแล้วครับตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับผมฝนตกด้วย ถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่ได้ไปทดลองเล่นว่าวนะครับเดี๋ยวไว้วัน ไว้วันถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ พาเพื่อนๆไปดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวการร้อยเชือกด้านในนะครับตรงนี้นะครับ ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่า ภาษาใต้เรียกพานทรงพานทรงนะครับ
ทำแมว
นี่ครับเราก็จะทำการผูกแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเวลาว่าวขึ้นมันจะอยู่ระดับแบบนี้ ต้องประมาณนี้ครับ มันเป็นองศานะครับ
มาถึงแล้ว
ครับอันนี้ก็ลองไปทดลองกันอยู่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เอ้ว่าวนะครับผมว่าวปักเป้าถุงดำนะครับ ครับถ้าเกิดว่ามันสายแต่ว่าเราก็ใส่ค่อยใส่หางเพิ่มนะครับ
เอา
ใส่หางด้านล่างนะครับ
อยากเล่น ว้าว น่าอยากเล่น
เออ ระวังนะครับ เดี๋ยวเราวันถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา อ่า อัปเดตแล้วก็ไปเล่นว่าวตรงในสถานที่จริงกันนะครับผมโอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแรงใจให้น้ำไนด้วยนะครับขอบคุณครับ เยี่ยม